เปิดเลขเล่นกับคนดูจะเป็นยังไงไปดูกันเลย คลิปนี้พี่ก็เปิดเลขเล่นกับคนดูนะคะ เอาบัญชีรองมาเล่น
ของอยู่นี่
ตอนนี้พี่ก็วิ่งมานานแล้วเลย วิ่งมาตั้งนานไม่เจอศัตรูเลยอะ
ขอบคุณนะ
จนคนเหลือยี่สิบแปดคนค่ะเอา ดู ก็อยู่ด้วยกันทั้งที่นะคะ ตอนนี้ วิ่งโจตั้งวิ่งตั้งนานไม่เจอศัตรูค่ะ จากคนสี่สิบห้าสิบเหลืออยู่ยี่สิบเจ็ดอะตอนนี้ ตอนนี้พี่ก็ จะนำมาที่นี่นะคะ
ขอกระสุนหน่อย
ที่บาซาเลียนะคะ
ขอกระสุนหน่อย ระวังด้วย
อ่านเหลือยี่สิบหกแล้ว
ไปตรงนั้น ไปตรงนั้น
คือตี้พาคนดูมาเล่นก็หาศัตรูไม่เจอเลย ดู ก็มาเปิดเอาของฟรีนั้นเดี๋ยวนี้เจอแล้วค่ะตอนนี้
พบศัตรูแล้ว
คาถาเพลิงลูกไฟยักษ์
พี่ก็ยิงไปนัดหนึ่งแล้วก็ปล่อยพลังไปค่ะ มันก็โดนพลังพี่ ตุย
พบศัตรูแล้ว
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ตอนนี้พี่ก็ได้มาหนึ่งคิว แล้วก็ไอตัวนี้วิ่งอยู่พี่กำลังจะยิงมันอยู่แต่มัน ยิงไม่ได้อ่ะตอนนี้พี่ก็ได้มาแล้วหนึ่งคิวอ้าวเพื่อนเอาคนดู
พบศัตรูแล้ว
คนดูไอคนดูเบอร์สองกับเบอร์สามนะคะ คนดู ส่วนเบอร์สี่สุ่มมาค่ะ พี่ตามยิงไอตัวนี้ต้องเยอะอะไม่ตายเอา ไอตัวเมื่อกี้อะ พี่ยิงมันจนมันไม่ตุยเอา เลือดมันห้าร้อยเลยไง ตอนนี้พี่ก็จะไปชุบคนดูนะคะ แล้วเบอร์สี่ก็จะคิดนะคะตอนนี้
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
นาน แล้วพี่ก็ได้ชุบไปสองคน แล้ววงก็แรงมากด้วยนะคะ ตอนนี้ คนเหลือสิบห้าคนเนี่ย คนเหลือสิบห้าตอนนี้พี่ว่าจะขับรถ แต่คนดูดีดไปแล้วแม่ มีที่ดีดก็ไม่บอก พี่ก็จะดีดไปตามตอนนี้ ดีดก็ไม่เข้าวงโหแบบวงแรงมาก
ช่วยด้วย
คลิปนี้ก็เอาบัญชีรองมาเล่นนะคะ
ช่วยด้วย
ที่เอามาเล่นเพราะอะไรจะเอาของฟรีนะคะ จะเอา skin ฟรีค่ะ เอาบัญชีมาเอาอ๋อเอาบัญชีมาเล่นเอา skin ฟรี
ช่วยด้วย
ตอนนี้คนก็เหลือสิบสามแล้วค่ะ พี่ก็ ยาไม่มีกล่องยักษ์เลยค่ะ เปิดนั่นศัตรูมันโหนอยู่เมื่อกี้ แล้วพี่ก็เห็นศัตรูมันลงแวบๆเมื่อกี้ค่ะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
ปล่อยพลังไป แล้วก็ยิงมันล้มไปนะคะ แล้วก็ได้มาอีกหนึ่งคิวเป็นสามคิวแล้วตอนนี้
Triple kill.
แล้วไอ้เจอตัวข้างบนน่ะพี่ก็ยิงหัวมันแตกไปก็ได้มาอีกหนึ่งคิว
Quadra kill.
แล้วก็เจอตรงนี้ค่ะไอวอเยอะมาก โอ้ไอวอเป็นสิบแล้วมั้ง มองศัตรูแทบจะไม่เห็นนะนั่นยิงไปหนึ่งนัด ไอตัวนี้สงสัยโดนไอตัวนั้นยิงไปแล้วมั้ง เหมือนช่วยศัตรูยิงอะ ตอนนี้ก็เหลือเก้าคนแล้วค่ะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
เอา
ลูกไฟยักษ์
ตั้งไอวอแล้วไปปล่อยพลังใส่ไอวอตัวเอง ตอนนี้พี่ก็จะมายิงไอตัวนี้นะคะ ไอปืนระเบิด
กิล cooldown อยู่
Dominating.
พี่ก็ได้มาอีกหนึ่งคิว แล้วก็เหลือ สี่คนนะคะศัตรู
พบศัตรูแล้ว
ตอนนี้พี่ขึ้นมาเด้งขึ้นมาปุ๊บเจอไอตัวนี้ค่ะ มันก็ยิงพี่ พี่ก็ยิงมันเอา โยนระเบิดไปก็ไม่โดน มันไปหลบหลังกำแพงแล้วมั้งเอ้ามันอยู่ตรงนี้
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
นั่น
ลูกไฟยักษ์
พี่ก็ปล่อยพลังไป แล้วคนดูก็จะไปยิงมันนะคะ อืม พี่ก็จะช่วยยิงไม่ได้กำแพงมันบัง แต่ตัวนี้มาตรงนี้อีก นี่หมดตีไปค่ะตอนนี้ แล้วก็เหลือศัตรูหนึ่งคนนะคะ หาไม่เจอค่ะ แต่พี่คิดว่ามันอยู่ข้างบนนะ พี่ก็มาแอบแอบว่ามันอยู่ตรงไหน แต่ก็มาร์กไว้ก่อนนะ นั่น มันแวบมาแล้ว ก็ยิงไปเลยค่ะ แล้วก็ได้บูย่าค่ะ ตอนนี้เปิดเล่นเล่นกับคนดู